นั่นแหละ เอาเชิดๆไป เธอก็ใช้หลักการลบเส้นเหมือนกับไอ้ไส้เฟียดเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหมูสามชั้นเลย ไม่มีอะไร นั่นแหละ นั่นแหละ เชิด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 ขึ้นเชิดเชิดขึ้น นั่นแหละเชิดเชิดให้มันเชื่อมกับ ให้มันไล่เบอร์มันเชื่อมกันโดยไม่มีข้อต่อมันมีแค่นั้นแหละ นั่นแหละ เอาพอตัดปรับเป็นฟันเบอร์หนึ่งอ่ะ ปรับเป็นเบอร์หนึ่งนี่ทีนี้ เอาถอยปรับเป็นฟันศูนย์ใช่ไหมนี่มาไล่ใหม่ นั่นแหละ มันก็จะอะไรมันก็จะสั้นกว่าเบอร์หนึ่งครึ่งนิดนึงลบตรงบริเวณ เส้นตรงนั้นนะ
เพราะว่าเรายังเอารองฟันเบอร์หนึ่ง
ใช่
แต่เราใช้ปรับฟันเอา
ปรับฟันเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ ตวัดขึ้นเชื่อมกับเบอร์หนึ่งครึ่งไง
เพราะว่าเมื่อกี้เราเอารองฟันเบอร์หนึ่งแต่เราปรับเป็น 0.5 ไอ้ 1.5
ใช่ ถอยหูปรับใช่ 1.5 นั่นแหละเอาแม่นๆนะ
จ้ะ
ไปขอพรพระเยอะๆหน่อย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก่อนกลับบ้านก่อนมาตัดผมพวกเนี้ย
เราไม่ต้องเปลี่ยนฟันบ่อยเท่ากับว่าเราปรับไอ้นี้เอาแบตเตอรี่เอา
ให้ ใช่ใช่ใช่
เราสามารถไอ้นี่ได้
นะ นั่นน่ะ
เข้าใจแล้ว
อืม แต่จะสูง
จ้ะ ไล่ตาม 1.5 ไปเมื่อกี้นี้
อืม ก็เหลือแค่เส้นใช่ไหมเส้นก็ลบด้วย 0.25 ถอยปรับมาครึ่งหนึ่ง เอาแปรงนนใช้แปรง ปัดไปด้วยไถไปด้วย เอา ถ้าคนตัดชำนาญไล่เป็นมันก็จะเนียนกริบ แต่ถ้าคนไล่ไม่เนียนมันก็จะหัวลาย
กระดังบะดาง
สารพัด ก็ดูดิดูผ่านกล้องเลยคือ ผ่านกล้องมันไม่มีข้อต่อ มันเนียน เหลืออะไรเหลือลบเส้นกับเก็บขอบก็จบแล้ว นั่นแหละไปซ้อมเอา
นี่เราเมื่อเช้าคุยกับอาจารย์ตอนนี้แหละคุยกับอาจารย์วิลาส ตอนนี้ยังไอ้นี่อยู่นี่แหละ ไลฟ์เฟซกัน
ยังมึนๆอึนๆอยู่
ไลฟ์เฟซมันไม่ค่อยแม่น
นั่นแหละ เดี๋ยวเธอก็ค่อย
ตอน นี้โอเคแล้ว
ไปสอนลูกศิษย์สอนจิตอาสาในอนาคต อีก5 ปี 10 ปีเธอก็เก่งแล้ว นั่นแหละ
เราเท่ากับว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนตีฟันบ่อย
เอา มันเหนื่อยเอาพอลองฟันออกเลยถอยหูปรับมาครึ่งนึงเอาให้เขาดูหน่อยดิ
เราปรับ
ดูทำยังไง ไม่เอาลองฟันเบอร์หนึ่งออกถอยมาครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งอะไรใช่ไหมคะ
ถอยมาครึ่งนึงครึ่งเดียว
ครึ่งหนึ่ง
ลบเส้นเลย ไปลบตั้งแต่ข้างๆมา นิดเดียวนะเดี๋ยวเยอะ
แค่ขอบอ่ะ
แทงขึ้นไปลบเส้นออกเฉยๆ เอา เส้นนี่เส้นนี่นี่นี่เส้นนี่นี่ลบออก
อืม
กลับไปใหม่ที่เส้นไม่หาย ใช้มุมด้านซ้ายด้านซ้ายอย่างเดียว แทงขึ้นไป นั่นแหละหายยัง
อย่างเงี้ย
เอาไปลบใหม่ นั่นแหละ ลบใหม่มันยังไม่หาย สวัสดีครับพี่ นั่นแหละ สวยไหม ตรงนี้ก็ถอย ตรงนี้ก็ลบเลยถอยปรับสุดเลยเป็น 0.5 ตรงเนี้ย ลบเลยมาให้เพื่อนๆดูหน่อยเอานั่นแหละ ลบใช่ไหม
จ้ะ
เพื่อจะชนกับเบอร์อะไร
เบอร์
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ลบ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 ขอบ
ทำนวล เกียร์ไปนั่นแหละ
คำนวณหามาคืออะไร
เดี๋ยวเราจะใช้ 0.5 มาลองฟันอีกทีหนึ่งใช่ไหมให้มันยาวกว่า เอาไปเอาได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นไปก่อน นั่นแหละอย่าสูงอย่าสูง นิดเดียวลบเส้นเป้าหมายเราอยู่แค่นี้นั่นเอง เป้าหมายเราอยู่นี่ เธอจะเหินขึ้นไปเราทำไปรบกวนเบอร์หนึ่งทำไมไปรบกวนเบอร์หนึ่งครึ่งไม่ได้นะหัวมันจะลาย งองนั่นแหละค่อยๆไล่เอา ทำไป นั่นแหละ ใช้มุมด้านซ้ายด้านขวาเท่านั้นแทงขึ้นไป เพราะเราเลือกจุดได้ไงที่เราจะลบอ่ะ นั่นแหละ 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 เห็นไหม ตรงนั้นตวัดขึ้นหน่อยตรงนั้นน่ะตรงขมับนั่นแหละ นั่นแหละ เอาทีนี้เอา 0.5 ฟันรองมาสวมดิ สวมเลย สวมต่อเลยโดยปรับไม่ปรับเป็นถอยสุดเลย มันก็จะยาวกว่า 0.5 ปกตินิดนึงใช่ไหมเอาลบเลย ตรงไหนที่มันยังต้องสงสัยว่ามันยังดำมันยังไม่เนียน ไล่ลบเลย นั่นแหละ เกลี่ยให้มันนวลให้มันเนียน นั่นแหละ เห็นไหม มันจะสั้นกว่าเบอร์หนึ่งนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ยาวกว่า เบอร์หนึ่งไง นั่นแหละ นะ เข้าใจนะ
จ้ะ
นี่เนียนไหมเธอว่ามันเนียนไหมเนียนสุดๆแล้วเนี่ย
เนียน มันไม่ไอ้นี่ไม่แบบ
ตรงไหน
ปุ่มกระปั๊มไม่ไอ้นี่
ใช่
มาดูดี
ตรงนั้นตวัดเลยข้างล่างอ่ะตวัดขึ้นข้างล่างข้างล่าง นั่นแหละตรงนั้นอ่ะตวัดขึ้น กินไหม
กินแจ๊ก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 
ได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่กินต้องเตะกลับไปนิดนึงให้มันกินหน่อยแล้วก็พิจารณาเอา
ขอหน่อยแล้วกัน
ถอยกลับมาหน่อย ให้มันกินดังคิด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  อย่าสูงอย่าสูง
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละ ไล่ไป ตัวไหนเชิดได้ก็เชิด นั่นแหละ ตัวไหนสะกิดได้ก็สะกิดตัวไหนตวัดได้ก็ตวัดพิจารณาเอา ไปซ้อมตัดเป็นพันหัวนั่นนะกว่าจะแม่น ถึงสิ้นปีค่อยไปเปิดร้านให้มั่นใจ รายละเอียดมันเยอะมันจุกจิกตัดผมอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
ไม่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อสะกิดแต่ว่าถ้าไม่เป็นก็ตวัดเอาเชิดเชิด
สะกิด พิจารณาให้มันกลมกลืนให้มันไม่มีรอยต่อ ผมสามสีอ่ะ
ไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อ
มัน ตัดง่ายที่สุด แล้วก็ตัดตามหลักตามทฤษฎีที่เราเรียนนั่นแหละอย่าไปกลัว วิ่งใส่เลย สมัยก่อนนะช่าง barber เขาตัดกันทั้งวันนะ สมัยนี้ก็นอนทั้งวันเหมือนกัน โควิดมาก็ว่างงานกัน แต่ว่าต้องหาความรู้ใส่ตัวทุกวัน พอแล้วเอาหวีมาไล่เลยทีนี้กบลบขอบก็จบแล้ว
โอเค
เห็นไหมที่มันเป็นปีกเป็นกระหังพวกเนี้ย
จ้าบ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 
ลบออก
สวยสวย แล้วก็ต้องมาเก็บอีกเก็บขอบก็โอเคแล้ว
ถ้าไม่มั่นใจก็ อยู่วัด
อยู่วัดเลย
อยู่ในหน่วยก็เรียกอาจารย์วิราชอาจารย์วิราชช่วยดูหนูหน่อย ดูจังหวะด้วยเขาว่างไม่ว่าง ถ้าไม่ว่างก็รอสักแป๊บหนึ่ง พยายามติดอาจารย์เขาไว้อาจารย์วิราชเขา เก่งนะทุกวันนี้ไม่ธรรมดานะ ก็เหมือนแกก็เหมือนเธอนั่นแหละสมัยก่อน2 ปีที่แล้ว สมัยนี้ไปดูแกตัดดิ ตั้งกล้องไม่ทัน เสียบไมค์แกถ่ายไปครึ่งหัวแล้วอะ ไม่ทันแล้ว ต้องวิ่งถ่ายเอาดูทุกวัน นะ ต่อไปเธอก็ต้องวิ่งถ่ายเหมือนกันตามไม่ทันเหมือนกันเห็นช่างจ่อยไหม เหลือแป๊บเดียวตรงเนี้ย ถอยปรับฟันศูนย์เลยนั่นแหละเชิดขึ้นตรงนี้เธอไม่ต้องไปถ่ายเลยตรงนี้นี่ตรงนี้ดำๆมันเชิดขึ้น
จ้ะ
แทงใช้มุมมันจะแทงขึ้นไป นั่นแหละ
อ๋อมันดำเป็นปื้นหนาไปหน่อย
เชิด มันดำ อย่าลืมนะว่าผมเขาสามสี ใช่ไหมมันจะมีความดำ dark เป็นธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติหมายความว่าเราตัดไม่เนียนมันก็เลยเกิดอะไรเกิดความดำ แล้วก็เก็บให้มันเนียน
พอ นิดนึงดำ
ตรงนั้นพอแล้วใช้หวีพอแล้ว หวีมา เดี๋ยวเลย ไปตั้งหวีนอนหวีมาเลยลุยใช่ไหมทีนี้ก็เหลือจุดเดียว ข้างบนจะเพิ่งยุ่งเอาปาดเลย นั่นน่ะตั้งหวีมาเลย นั่นแหละ ใช่ไหมแล้วก็ต่อจากเบอร์อะไรเบอร์2เชื่อมกับกรอบทรงเชื่อมกับผมข้างบนใช่ไหม
จ้ะ
มันก็มีอยู่แค่นี้หลักมีแค่นี้ อยู่ที่ว่าใครจะ ถอดรหัสได้ ไอ้เรื่องการตัดผม นั่นแหละ นั่นแหละนอนหวีนอนหวีไล่มาข้างๆ1 2 3 4พลิกหวีลง นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเขาล็อกดาวน์แล้วไม่มีแรงไม่มีอารมณ์จะตัดผมไม่ใช่นะหาซ้อมตัดที่บ้านนะ เรียกมาเลยใครผมยาวเรียกมาเลยตัดฟรี ขอให้ได้ตัดขอให้ได้ซ้อมอ่ะ มันอยู่ที่ความพยายามนะมุ่งมานะขวนขวาย นึกถึงช่างนิรุตเห็นไหมเขาขับรถตู้เรียนแค่วันเสาร์วันเดียว ไม่มีเวลาออกหน่วย แต่เขาอาศัยและตัดคนเพื่อนคนขับรถตู้ด้วยกัน20-30 หัวนะวันหนึ่ง เป็นไปเดี๋ยวนี้เปิด2 สาขาแล้วเก่ง นะ มันอยู่ที่ พรสวรรค์พรแสวงนะ นั่นแหละ นั่นแหละ1 2 3 4เลื่อนเลื่อนลง ไป ตัวไหนไม่สวยก็แต่งนอนหวีมั่งเอียงหวีมั่ง เขาเรียกว่า automatic cut ตัดไปตามธรรมชาติที่เราร่ำเรียนมา มันไม่มีเกินนี้หรอก มันไม่มีเกิน4 step ที่ผมให้หรอกนอนหวีคว่ำหวีเอียงหวีพวกเนี้ย ตั้งหวี ไอ้พวกสไลด์หวีเคลื่อนหวีอะไรนั่นก็ค่อยไปพัฒนาเอาเอง ไปชะโงกดูเขาก็รู้เรื่องหมดนะว่ามันตัดยังไง แต่เราต้องเอา basic เอาพื้นฐานให้มันแน่นซะก่อน นั่นแหละ ดี นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงเนี้ยที่ช่างใหม่มันทำไม่ค่อยได้กันไอ้เชื่อมระหว่าง ผมกรอบทรงกับผมส่วนบนน่ะทำไม่ได้ เห็นไหมซ้ายขวาเนียบเลย ซ้ายขวาชะโงกดูซ้ายขวาเป็นไงสูงเท่ากันไหมชะโงกข้างหน้าเนี่ยมองดูซ้ายขวาเห็นไหม
อ่า
ก็โอเคแล้วสวยแล้ว เข้าใจนะ
จ้ะ
ตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ก็ลบออก นั่นแหละ ตั้งหวีนอนหวีก็สุดแล้วแต่ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณ ช่างมนนะครับนครปฐมแล้วก็คุณพี่นายแบบนะครับด้วยที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ
จานไม่เสียแรงที่ไปพลิกหวีบวชต้องนวดยาเลย
สอนตัดผม นะครับที่ อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะขอให้ทั้งสองท่านนะครับ รอดพ้นจากโควิด -19 ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนครับช่างมนก็ขอให้ตัดผมเก่งวันเก่งคืน นะครับขอให้ รอดพ้นจากโควิด -19 เฮงๆรวยๆเปิดร้านก็ขอให้มีลูกค้าเยอะ ก็มีเวลาขยันออกหน่วยก็อีกประมาณ4 เดือนนะ 4-5 เดือนใช่ไหม ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงได้เปิดร้านตัดผมบาร์เบอร์ นะครับก็น่าจะชื่อมนบาร์เบอร์นั่นแหละ
ไม่เอาหรอก
เอาชื่ออะไรเธอ เอาชื่อพรบาร์เบอร์ไหม ผู้สนับสนุนหลัก ก็ไปคิดเอานะครับ
ผู้สนับสนุนใหญ่
ก็ ไอเรื่องเปิดร้านเปิดอะไรเนี่ยนะครับไปตัดสินใจเอาเองครับ ส่วนประสบการณ์ก็หาเอาเองครับไม่มีขายนะ ถึงต้องดิ้นรนนะครับมา ตัดกันที่อะไรที่วัดที่หน่วยนะครับเพื่อหาประสบการณ์แบบเร่งด่วนนะ บางท่านก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมออกหน่วยไปเพื่ออะไร ก็นี่ไงก็เพื่อมาหาประสบการณ์นะมาเจอ หน้างานเป็นอะไรเป็นผมขาวเป็นผมมีหลุมมีบ่อ หัวแบนหัวเบี้ยวพวกนี้ตัดยังไงให้สวย นะครับมันจะรู้คำตอบของแต่ละท่านเอง
มาประสบการณ์ที่อาจารย์ มาประสบการณ์วันนี้
<laughs> หาประสบการณ์ นะครับก็
หัวยาก หัวยากครับเนี่ยหัวยากครับ
นั่นแหละ นั่นแหละดู
ใครไม่มาก็แย่แล้ว
ไป
หนูในคนหนึ่งแหละ หนูรู้ตัว
เดี๋ยวตัดผมลูกค้าเต็มร้านก็จะนึกถึง อาจารย์นึกถึงเพื่อนๆนะครับว่าโอ้ยไม่มีเวลาเลยก็ต้องปิดร้าน1
คิดถึง
วันนะพักผ่อนนะส่วนมากก็จะบิดกันวันพุธนะวันผมชายอ่ะ แต่ถ้าเพลินเงินก็โลกกับพ่อถามหาอีก วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้ ได้ประโยชน์นะครับในการเรียนตัดผมออนไลน์นะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดแล้วก็เรียนฝึกกัน ง่ายๆบ้านๆนอก ฝึกกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะ เห็นไหมวันนี้ก็กราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้า ทุกรูปทุกองค์นะครับ กราบนมัสการนะครับเจ้าวาดวัดหนองผักชี นะครับกราบนมัสการหลวงพ่อ สำราญนะ พระประหลัดสำราญนะแล้วก็ ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ทุกคนพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่วัดหนองใหญ่นะ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ